สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับการเลี้ยวเบนของคลื่น แล้วก็การแทรกสอดของคลื่นผิวน้ำนะครับ ก็การเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับ คืออะไรนะครับ ก็คือ เรามีคลื่นผิวน้ำใช่ไหมครับ S คือแหล่งกำเนิดนะครับ source นะครับ คลื่นจะแผ่ออกเป็นวงแบบนี้นะครับ ตามหลักของฮอยเกนใช่ไหมครับ ที่เราได้สืบค้นกันมาว่า ทุกๆจุดบนหน้าคลื่นสามารถประพฤติตัวเป็นแหล่งกำเนิดคลื่นใหม่ได้นะครับ ก็หมายความว่า สมมติว่าคลื่นอันแรกเป็นแบบนี้ทุกๆจุดบนหน้าคลื่นก็สามารถ ก่อกำเนิดคลื่นใหม่นะครับ อ พอมันซ้อนทับกันเยอะๆมันก็จะกลายเป็นหน้าคลื่นใหม่ขึ้นเรื่อยๆหน้าคลื่น หน้าคลื่นนี้ก็จะกลายเป็น แหล่งกำเนิดของอีกอันหนึ่งไปเรื่อยๆนะครับ การเลี้ยวเบนนั้นจะเกิดเมื่อไรนะครับ ก็เกิดเมื่อมีสิ่งกีดขวางนะครับ หรือว่ามีช่องแคบนะครับ ตกกระทบกับแผ่นกั้นนะครับ แล้ว มันจะมีคลื่นส่วนหนึ่งที่เล็ดลอดออกไปได้นะครับ ก็จะกลายเป็นวงแบบนี้นะครับ ก็จะสร้างคลื่นลูกใหม่หลังแผ่นกั้นนั้นนะครับ การที่คลื่นเนี่ยมันเลี้ยวอ้อมนะครับ ทางซ้ายทางขวาของช่องแคบ จะเรียกว่าการเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับ ก็คือมันสามารถ เลี้ยวนะครับ หรือว่าทะลุช่องออกไปได้นะครับ เรียกว่าการเลี้ยวเบนนะครับ ตามหลักของฮอยเกนนะครับ จะเป็นไปตามหลักของฮอยเกนนะครับ ดังนั้นข้อ เจ็ดสิบเอ็ด หลักของฮอยเกนใช้อธิบายปรากฏการณ์ใดก็คือการเลี้ยวเบนของคลื่นนะครับ ต่อไปครูจะมาพูดถึงเรื่องของการแทรกสอดของคลื่นผิวน้ำนะครับ ก็นักเรียนดูทีละรูปนะครับ อย่างรูปนี้นะครับ ก็คือ เรามีการสั่นนะครับ จุดสั่นสองจุดนี้สั่น บนผิวน้ำนะครับ ก็เป็นความถี่ เท่าๆกันนะครับ แล้วสั่นปุ๊บมันก็จะเกิด คลื่นสองขบวนนะครับ นี่คือหนึ่งขบวนที่หนึ่งก็เป็น เอส หนึ่ง อันนี้เป็น เอส สอง นะครับ คลื่นสองขบวนนี้เมื่อมันมาซ้อนทับกันนะครับ มันก็จะเกิดการ แทรกสอดกันนั่นเองก็คือเกิดการรวมกันนั่นเอง การรวมกันก็จะมีอยู่สองอย่างคือเสริมกับ หักล้าง นะครับ อ่าก็เป็นไปตามรูปด้านนี้นะครับ คลื่นรวมกันเมื่อ สันกับสันนะครับ สันคลื่นกับสันคลื่น หรือว่าท้องคลื่นกับท้องคลื่น อันนี้คือสันกับสันนะครับ ส่วนนี้คือท้องคลื่นกับท้อง มารวมกันมันก็จะเรียกว่าแทรกสอดแบบเสริมนะครับ แบบเสริมกันนะครับ มันก็จะเกิดการนูนโป่งขึ้นมานะครับ อย่างเช่นตรงกลางนี่เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นแนวนูนขึ้นมานะครับ ช่องแถวๆนี้ อันนี้ก็นูนขึ้นมา นี่นะครับ แล้วจะมีช่วงที่มันหักล้างไปเห็นไหมครับ ช่วงที่ครูเป็นเส้นปะนี้นะครับ คือช่วงที่มันเรียบไปเลยนะครับ มันก็นักเรียนก็จะมาดูตรงนี้นะครับ ว่าถ้ามันเป็นสันนะครับ กับท้องนะครับ มาเจอกันนะครับ มันก็จะเป็นหักล้างนะครับแนวของการแทรกสอดนะครับ มันจะเป็นเป็นแนวเลยนะครับ อย่างที่ครูวาดเมื่อกี้ อันนี้คือภาพวาดนะครับนักเรียนค่อยๆดูนะครับ แนวเส้นสีแดงนี่คือเป็นแนวของแทรกสอดแบบเสริมนะครับ หรือเรียกว่าปฏิบัตินะครับ ภาษาอังกฤษคือ anti node นะครับ เลยใช้แทนตัว A นะครับ มันมีหลายการเสริมก็ตั้งชื่อเป็น เอ ศูนย์ นะครับ ตรงกลาง เอ หนึ่ง ทางขวานะครับ สองฝากมันจะสมมาตรกันนะครับ ดังนั้นเราดูฝั่งซ้ายฝั่งเดียวก็ได้นะครับ หรือฝั่งขวาฝั่งเดียวก็ได้ มันเหมือนกันนะครับ ส่วนแนวของแนวของปฏิบัติ เอ้ย แนวของบับก็คือแนวของบริเวณที่มันเส้นสีน้ำเงินนี่นะครับ ก็คือบริเวณที่มันหักล้างนะครับ เราจะเรียกว่าแนวของบับนะครับ หรือว่าโหนดนะครับ แนวของบับหรือโหนดนะครับ ก็เป็นเริ่มที่ เอ็น หนึ่ง นะครับ มันจะไม่มี เอ็น ศูนย์ นะครับ เอ็น หนึ่ง จะเป็น เอ ศูนย์ แล้ว เอ็น หนึ่ง เอ หนึ่ง เอ็น สอง ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเราคิดตั้งแต่ตรงกลางไปฝั่งขวานะครับ ก็เรียกว่าบับนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าการแทรกสอดนะครับ มันจะมีทั้งแนวที่เสริมกันและมีแนวที่หักล้างกันนะครับอ่าก็แนวที่มันเสริมกันเรียกว่าแนวปฏิบัตินะครับ นักเรียนก็จดแบบย่อๆเอานะครับอ่าโดยจะเริ่มแนวปฏิบัติแนวปฏิบัติที่อยู่ตรงกลางจะเรียกว่า เอ ศูนย์ นะครับอ่าถัดออกไปก็เป็น เอ หนึ่ง เอ สอง ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วแนวหักล้างจะเรียกว่าแนวของบับหรือโหนดนะครับ ผิวของน้ำจะค่อนข้างนิ่งเห็นไหมครับอ่าแล้วก็แนวแนวบับแรกก็คือจะเป็น เอ็น หนึ่ง เลยนะครับ ไม่มี เอ็น ศูนย์ นะครับ ทางซ้ายขวาก็จะเหมือนกัน เรียกว่าสมมาตรนะครับ นักเรียนไม่ต้องจดหมดนะครับ ก็สรุปเอานะครับ ตามที่ครูขีดนะครับ อ่าโอเคนะครับ ต่อมาเราจะมาดูสูตรที่เกี่ยวข้องกับการแทรกสอดแบบเสริมแล้วก็หักล้างนะครับ ในรูปจะเป็นการแทรกสอดแบบเสริมนะครับ ก็คือเราจะเขียนเป็นแนวเอานะครับ เห็นไหมครับว่าจะเป็นแนว เอ ศูนย์ เอ หนึ่ง เอ สอง นะครับ เอ ศูนย์ คือแนวแทรกสอดแบบเสริมแนวกลางนะครับ แล้วก็ถัดไป เอ หนึ่ง เอ สอง ไปเรื่อยๆนะครับ แหล่งกำเนิดเราให้เป็นแหล่งกำเนิดตัวแรกเป็น เอส หนึ่ง นะครับ ตัวที่สองเป็น เอส สอง นะครับ แล้วจุดที่เราต้องการหาค่าหรือโจทย์ที่ต้องการถามเนี่ย เราจะตั้งชื่อเป็นจุด P นะครับ อ่าส่วนระยะจาก เอส หนึ่ง ไป P เนี่ย เราจะตั้งเป็น เอส หนึ่ง พี นะครับ เอส หนึ่ง พี ก็คือระยะจาก เอส หนึ่ง ไป P นะครับ เราเขียนติดกัน ถ้า เอส สอง พี ก็ระยะจาก เอส สอง ไป P นะครับ อ่า อันนี้ทำความเข้าใจนะครับ ส่วนค่า n n เล็กนะครับ ก็คือตัวที่ห้อย ห้อย a เอ ศูนย์ n ก็คือศูนย์ เอ หนึ่ง n ก็คือหนึ่งนะครับ n สอง เอ่อ เอ สอง n ก็คือสองนะครับ อ่า เราก็มาดูสูตรนะครับ อ่า ก็มันจะมีการแทรกสอดนะครับ มันจะมีอยู่สอง สองแบบใช่ไหมครับ ก็คือแบบเสริม หรือปฏิบัตินะครับ ตัว A นั่นเองนะครับ กับแบบ แบบหักล้างนะครับ หรือบับ หรือตัว N นะครับ ดังนั้นแบบเสริมเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นอีกสองสูตรนะครับนักเรียนต้องจำด้วยนะครับว่า absolute ของ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n lambda นะครับ n ก็คือ n เล็กก็คืออย่างที่บอกนะครับ เป็นตัวห้อยของ a นะครับ แล้ว เอส หนึ่ง พี ก็คือระยะ เราเอา absolute แปลว่าต้องการเฉพาะค่าบวกนะครับ ส่วน lambda คืออะไร lambda ก็คือความยาวคลื่นนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะครับ อ่า มันมีอีกสูตรหนึ่งนะครับของการแทรกสอดแบบเสริมนะครับ ก็คือ d sin นะครับ ซีตาเท่ากับ n lambda นะครับ d คืออะไร มีโผล่ d มา d ขึ้นมา d ก็คือระยะห่างระหว่าง เอส หนึ่ง กับ เอส สอง นะครับ ถ้าเรียนดูรูปนะครับด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นว่าระยะ D มันคือ ระยะระหว่าง เอส หนึ่ง ไป เอส สอง นะครับ แล้วก็มุม มุมก็คือเราก็วัด วัดจากข้างบนมานะครับ เทียบกับ เอ ศูนย์ นะครับ เช่น เอ หนึ่ง ก็วัดตรงนี้ นี่นะครับ ถ้า เอ สอง มุมซีต้าก็วัดจากตรงนี้ มุม เอ สาม ก็วัดจากตรงนี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาได้เหมือนกันนะครับ อ่า หรือ หรือบางทีเนี่ย อันนี้ครูสมมติเป็นด้านขวานะครับ บางทีเขากำหนดเป็นแบบนี้นะครับ ให้ความยาวจาก ด้านนี้นะครับ ด้านจากจุด จากแหล่งกำเนิดนะครับ จนถึง เอ ศูนย์ เนี่ย สมมติว่าให้เป็นเป็น L นะครับ แล้วก็ระยะตรงนี้เขาให้เป็น x สมมตินะครับ อ่า ดังนั้นซีต้ามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ดังนั้นหลายครั้งนะครับที่เขาก็แทนไซน์ซีต้าเป็น dx ส่วน L เลยนะครับ จริงๆมันต้องเป็นอีกด้านหนึ่งใช่ไหมครับ สมมติว่าเป็นด้าน ด้าน A สมมติเนาะ จริงๆมันต้องไซน์ซีต้ามันต้องเป็น x ส่วน a นะครับ แต่ว่าเเราก็อนุมานว่า a มันเท่ากับ l นะครับ มันก็เลยใช้ l แทนนะครับ ซึ่งวัดได้ง่ายกว่านะครับจริงๆสองสูตรนี้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่แทนไซน์ซีต้าเป็น x ส่วน l นะครับต่อไปมาดูของบับนะครับ บับก็ เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสองนะครับ แล้วก็ lambda มันจะต่างกันแค่ตรงในวงเล็บเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นบับเนี่ยต้องจำไว้ว่าเป็น n ลบหนึ่งส่วนสอง แต่ถ้าเป็นปฏิบัติไม่ต้องทำอะไรนะครับ เป็น n เฉยๆ อันนี้ก็เป็น d sin ซีต้าเหมือนเดิม n ลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ lambda หรือ dx ส่วน l เท่ากับ n ลบหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ lambda นะครับอ่าโอเคนะครับ ก็จะมีการแทรกสอดจะมีสองแบบหลักๆ คือแบบเสริมกับหักล้างนะครับ เสริมก็ d sin ซีต้าเท่ากับ n lambda ถ้าหักล้างก็เป็น n ลบหนึ่งส่วนสอง lambda นะครับ โอเคนะครับอ่าโอเคนะครับนักเรียน เดี๋ยวครูจะพามาทำโจทย์นะครับ ตัวอย่างนะครับ คลื่นชนิดหนึ่งเมื่อเกิดการแทรกสอดนะครับ จะเกิดแนวดังรูปนะครับ ก็นักเรียนจะรู้เลยว่าอันนี้เป็นบับหรือปฏิบับนะครับ ก็จะเป็นปฏิบับนะครับ เพราะว่าเป็น A ใช่ไหมครับ คลื่นนี้มีความยาวคลื่นเท่าใด คือความยาวคลื่นคือแลมด้านะครับ ความถี่ก็คือ f นะครับ จะมีความเร็วเท่าไหร่ตัว v นะครับ เอ่อ ขอไข่เนี่ย นักเรียนน่าจะจำสูตรได้ว่า v เท่ากับ f lambda นะครับ f คือ หนึ่งร้อย เราติด lambda เราต้องหานะครับ นี่ขอไข่นะครับ ดังนั้นเราต้องมาเข้าสูตรของที่เราจำได้ว่าเป็นปฏิบัติ แล้วเขาให้มุมมาหรือไม่ เขาไม่ให้มุมมานะครับ ก็จะเป็น เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี เท่ากับ n lambda อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็สังเกตจุด P นะครับ อยู่บน เอ สอง นะครับ ก็เป็น n เล็กเท่ากับสองนะครับ เพราะอยู่บน เอ สอง ตัวห้อยนะครับ ตัวห้อยคือ n เอส หนึ่ง พี อ่า ก็เป็นห้าลบหนึ่งนะครับ อันนี้คือห้าเมตรนะครับ แล้วก็นี่คือหนึ่ง เหลือสี่เท่ากับสองแลมด้า แลมด้าเดียวก็คือสี่ส่วนสอง ก็คือสอง สองเมตร ก็เอาสองมาแทนฝั่งนี้นะครับ ก็ได้สองร้อยเมตรต่อวินาทีนะครับ ตอบสองกับสองร้อยนะครับ เรามาดูข้อถัดไปเลยนะครับ ข้อนี้จะเห็นนักเรียนจะเห็นว่ามีมุมซีต้านะครับ แนวปฏิบัติที่สองก็คือ n เท่ากับสอง แนวปฏิบัติก็คือแปลว่าเป็นการแทรกสอดแบบเสริมนะครับ หากคลื่นทั้งสองอยู่ห่างกันเห็นไหมครับ หากแหล่งกำเนิดคลื่นก็คือ d แลมด้าเท่ากับเท่าไหร่ความยาวคลื่น อันนี้บอก v มาให้หาความถี่ใช่ไหมครับ ดังนั้นขอไข่ก็เหมือนเดิม v เท่ากับ f lambda แต่ว่าให้หา f แล้วก็สลับนะครับ เป็น v ส่วน lambda ก็คือสามร้อยส่วน lambda เดี๋ยวเราค่อยหามานะครับ นักเรียนจะเห็นว่าข้อนี้เขาให้มุมมาแล้วก็ต้องเป็น d sin ซีตาเท่ากับ อันนี้เป็นแทรกสอดแบบเสริมก็คือ n lambda นะครับ แทนค่าไปเลยนะครับ d คือแปด sin สามสิบ เท่ากับสอง lambda sin สามสิบ คือหนึ่งส่วนสอง เท่ากับสอง lambda สอง หนึ่ง สอง สอง สี่ แปด แลมด้าเท่ากับสี่ส่วนสองเหมือนกัน ก็คือสองเมตร อ่า ทีนี้ก็เอาสองมาแทนตรงนี้ ก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเฮิรตซ์นะครับ ตอบสองกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ตอบข้อหนึ่งนะครับ ในข้อต่อไปนี้นะครับครูจะให้นักเรียน ทำเองนะครับ โดยการที่ครูจะไกด์ให้นิดนึงนะครับ ก็ อย่างอันนี้นะครับ อันนี้เขาจะให้ให้ d มาใช่ไหมครับ วางห่างกันเนี่ยคือ d นะครับ อ่าเราก็ต้องใช้เป็น เป็นเซนติเมตรถูกแล้วนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่ง เอ่อ เออเวลาเราหามาแล้วมันจะเป็นเซนปุ๊บพอความเร็วเขาให้เป็นเซน เอ่อทุกอย่างมันก็จะตัดกันไปนะครับ ดังนั้น d ก็ใช้ หก เลยนะครับ อันนี้คือ v คือ สี่สิบ เซน ความถี่คือ f นะครับ แล้วก็อันนี้แนวปฏิบัติที่ สาม n เท่ากับ สาม ดังนั้นเราก็ต้องใช้สูตร d sin นะครับ d sin ซีตา นะครับ ก็หา lambda ออกมานะครับ เอ่อ เราหา lambda ออกมาจากจาก f กับ v นะครับ แล้วค่อยมาแทนใน d sin ซีตาเท่ากับ n lambda นะครับ แล้วหา หาซีตาออกมานะครับ อ่าส่วนข้อนี้นะครับ ข้อนี้ก็เป็นเรื่องของ แนวหักล้างใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้สูตรของ หักล้างนะครับ เซนติเมตรนี่ไม่ต้องแปลงเพราะว่าอะไร เพราะว่า เเดี๋ยวเซนติเมตรมันจะไปตัดกับที่สุดท้ายเราจะใช้สูตร F เท่ากับ v ส่วน lambda ใช่ไหมครับ v ก็คือเขาให้มาละ ส่วน lambda คือเราต้องหาจากสูตร เขาบอกเขาไม่ได้บอกมุมมันก็จะเป็น เอส หนึ่ง พี ลบ เอส สอง พี ใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้สูตรของ การหักล้างนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ